เงื่อนพิรอดหลุด วางเชือก ดังรูป ปลายเชือกทางขวา ทับ ด้านหน้าแล้วก็อ้อมด้านหลัง เสร็จแล้ว พามาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลอดใต้ เชือกเส้นที่อยู่ด้านล่าง จับปลายเชือกดึงให้แน่น สังเกตปลายเชือกจะอยู่คนละ ฝั่ง เงื่อนพิรอดหลุดนะถ้าดึงแล้ว เงื่อนจะ ค่อยๆคลาย ค่อยๆคลายตัว จนหลุด